ขำขันบอลอยู่ที่กฤษณพงศ์ไปเสกสรรคืนมาที่กฤษณพงศ์มาน้อย ข้ามฟากมาให้ภูทิพย์อับสุวรรณ ก็หนีไปให้กับ กิติยพงศ์วังหน้าออกขวาไป โอ้รังสรรค์ไม่ทันครับ ผู้สาประตูทำบอลออกไปครับ
เฮ้ยฝีมือ ฝีมือ
นอมอเตอร์
มาทำงานทำการตรงนี้เนี่ย น่ารักมัน
เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ครับ
วันนี้ไม่ค่อยมีโจรนะครับ
ให้มีเลยเดียว
มาที่ภูทิพย์
บอล ชาตินี่ก็ปีสุดท้ายเลย มันเป็นตำรวจ
พอมาให้กับอาทิตย์ยับอาทิตย์เปิด
วันนี้
ไม่ผ่าน เสกสรรสุดใจ ออกมาให้กฤษณพงษ์มาน้อยกฤษณพงษ์มองซ้ายให้ขวาบนอาทิตย์ยับเกี่ยวได้ครับจ่ายหนีมาให้กับพานุวัฒน์บำเลอ ซัดไกลเลยครับโอ้โหลูกนี้ หมายเลข5นาทีวงศรีครับ
ไปเดินไปข้างหลังเลย
อาทิตย์ยับ ขวามาให้กับภูริวัฒน์ศรีเสนา ทางขวาให้กับ พานุวัฒน์ อาทิตย์มงข้ามซ้ายครับ 0-0ทั้งสอง สนามครับ
สักครบเลย สักผมครบเลย
แล้ว
แห้งนะ
ทีมนายกโทรมาหา
หาประตูเสื้อจะต้องไม่เหมือนผู้เล่นฝั่งตรงข้าม
มา
รีบมาแต่เช้า
เพื่อแข่งฟุตซอลอยู่
แข่งฟุตซอลอยู่อย่าเข้ามาสายนะ คือนะต้องฟุตซอลเนาะ
รอบ16ทีมโอ้หลังสันเนียนที่สงเกี่ยวไม่อยู่ครับ อาทิตย์ยับเปิดเข้ากลางมาให้กับพานุวัฒน์บำเรอ เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่
นายกกันโนเล่นหลังหมู
วัดขวามาให้กับภูริวัฒน์ศรีเสนา คือหลังมาให้อาทิตย์ยับ
เราเอาทีมไหนไปเสริมทีมไหน
อาทิตย์
ทีมกรรมการ
ให้สั้นไปที่ภูริวัฒน์จ่ายเร็วมาติดกฤษณพงษ์มาน้อย ภูทิพย์เบิ้ลมา โดนหนุนครับรังสรรค์เนียนไทยสง
เนี่ยลักษณะเนี้ย
เริ่มเกมใหม่ครับขำขัน FC เสกสรรสุดใจเปิดมาติดอาทิตย์พยับ อาทิตย์พาบอลหนีรังสรรค์เข้าไปพัวพัน อาทิตย์พยับ จับยาวไปไหมอ้าว เข้ามาส่งมาได้ครับหมายเลข4พานุ เทียมแก้วรัตน์ครับ พานุเทียมแก้วรัตน์ ให้มาอาทิตย์มา ภูริวัฒน์เบิ้ลมา ณัฐกิจอ่อนคำผู้สามตูขำขันรับไม่ได้แล้วเปิดบอลเร็วมา ให้กับกฤษณพงศ์เคาะคืนมาให้กับกิติยพงศ์วังนาค
ไม่ผมเลย
เสกสรรเคาะข้ามฟากมาให้กับ กิติยพงศ์ เปิดต่อไปให้กับกฤษณพงศ์มาน้อยเปิดมาหน้าประตูไม่ถึงผู้ทิพย์ครับ พานุเทียมแก้วรัตน์สกัดยาวข้ามฟากออกฝั่งนู้น เสกสรรสุดใจทุ่มอ้าวผู้ทิพย์ ให้อาทิตย์เอง บังมาได้ครับกิติยพงศ์วังนาค กิติยพงศ์ออกขวาไปให้เสกสรร กิติยพงศ์ออกซ้ายมาให้กับภูทิพย์อัศวรรณเบิ้ลคืนไป ตวัดไปให้พิพัฒน์พงศ์สุรเสถิตศิลป์ โดนทำฟาวครับพิพัฒน์พงศ์ ถึงเวลาแรกครับยัง0-0อยู่สนามหนึ่งเสื้อสีเหลืองขำขัน FC จากกำแพงเพชร นอมอเตอร์สีน้ำเงินคลองพิไกรครับ
ตามไปตาม
กิตตินพงษ์มาน้อย
ไม่นะให้ตามหา
อย่าเล่นฟรีคิกลูกนี้ครับ ลองยิงไกลมาติด ธีรศักดิ์เอี่ยมคำสกัดออกด้านข้างไป
ตามเร็วกว่าเร็วกว่า
เมาเองตา
เด็กจะบอลเมาอะ
แต่ได้ตังค์ได้บาทแล้วบาทอ่ะ
รวมตังค์กันเลยกัน
ไม่มีใครครับตรงนี้ ณัฐกิจ เปิดเข้ากลางมาให้พิพัฒน์พงศ์พาบอลหนีออกมา ออกขวาไป ให้กับกฤษณพงศ์มาน้อย
นี่ด้วยไม่ใช่เรื่องเนี่ย
กฤษณพงศ์ ขวาไปทีนึงให้กับเสกสรรสุดใจ โอ้โหลูกนี้หลังสรรแต่มาให้กับพิพัฒน์พงศ์
โอ้โห
เขี่ยคืนหลังมาตั้งต้นใหม่ที่ภูทิพย์ ด้านหลังเกิดสกอร์ขึ้นแล้ว PKG หลังสันโหม่งพลิกหนีสวยครับลูกนี้
สมมติบันทึกพี่ไปไหนเมื่อวานนะ
ข้ามฟากไปให้กับกฤษณพงศ์ กฤษณพงศ์มาน้อย โอ้ให้สั้นไปครับอุทิศยังรออยู่แถว2ได้ครับ
รถออกกันเลย
เดี๋ยวเก็บไปอยู่
โอ้เจอกับหมายเลข5ครับ
เก็บไปหมดเลยไอ้ใบเปลี่ยนตัวไอ้
นาทีวงศรี
นั่น
ไม่ทันแล้วครับลูกนี้
ใครวะ
โดนสกัดออก
โตดีแหละ
0-0เลยครับนอมอเตอร์ยังสู้กับรุ่นพี่ได้สนุก
เห็นไหม ตักแห้งนะ
เริ่มเกมใหม่ครับบอลอยู่ที่อาทิตย์ระยับ
เปื่อยเลยไง
อาทิตย์ ขึ้นหน้าไม่ได้ออกขวามาทางกว้างให้กับธีรศักดิ์เบิ้ลเข้ากลาง บอลไปถึง
ตากเหนียงเลยไง
พานุ พลิกออกมา
ถ้าไม่ค่อยอยากจะเขียนหนังสือแถวนี้เหรอ
โอ้โดนแย่งได้ครับเสกสรรให้กฤษณพงศ์กฤษณพงศ์เคาะคืนมา ต่อที่กิติยพงศ์วังนาค ออกขวาคืนไปที่ เสกสรรสุดใจ นี่กฤษณพงศ์ กิติยพงศ์คืนมาให้ภูทิพย์
เฮ้ยช่วยไม่ได้นะ
ทุ่มมาให้หลังสัน หลังสันดึงบอลหนีไป
นู่น
แหวกวงล้อมไปได้ไหม0-0อยู่ครับสนามหนึ่งเสื้อสีเหลืองขำขัน FC
ชื่ออะไร มีที่ไหนแล้ว
ฟรีคิกของขำขัน FC ครับกฤษณพงษ์มาน้อยจะเป็นผู้เล่นลูกนี้ขึ้นไป
มีมั้
โอ้ยิงไปติดกำแพงครับได้จังหวะ2เปิดให้เสกสรรยิงมุมแคบไม่ได้ครับเสกสรรสุดใจ นี่เคยได้ ฟุตบอลแชมป์ลีกวังเจ้ามาแล้วนะเสกสรรสุดใจ สนาม2แข่งก่อนจบครึ่งแรกนะครับ พานุ ไปได้ไหม นาทีพาบอลไปครับนาทีออกขวามาให้กับภูริวัฒน์มาเปิดไม่ผ่านกิติยพงษ์วังนาคครับ
พอดียังพอดียัง
เริ่มเกมใหม่ครับอาทิตย์ระยับ
ตา
บอลออกไปครับผู้ตัดสินชี้ให้ทางฝั่งทีมนอมอเตอร์
อืม
เก่งเล็กวันนี้สู้เก่งใหญ่สนุกนะครับครึ่งเวลาแรกมงเข้าไปได้ไหมอ๊บแม่ลูกนี้
อะไรนะ
เอาพานุ
ใช้ได้
เอาพานุวัฒน์บำเลอเจอกิติยพงศ์บล็อกไว้ได้ครับออกมาโดนทำฟาวครับกิติยพงศ์วังหน้า แล้วเกมใหม่ครับทั้งฝั่งขำขันภูทิพย์เล่นสั้นไป ให้กับกิติยพงศ์จ่ายคืนมา ต่อเซตบอลไปที่กิตนพงศ์มาน้อย
ผู้เอกไม่ใช่เลยนะ
ใช่
เมื่อวานไปดูงานยังมาไม่กลับนะครับ
อาทิตย์เปิด
ยังกลับมาไม่ถึง
สร้างพื้นใหญ่ประดับไว้หน้าโรงเรียน ได้ทุ่มครับธีรศักดิ์ให้พานุวัฒน์ ผู้สินให้ทั้งฝั่งนอมอเตอร์ได้ครับ อาทิตย์ลิยับจะเล่นฟรีคิกลูกนี้ขึ้นไปครับ
ไปเลยถือว่า มาตาราง
กิติยพงศ์พักมาให้กับเสกสรรสุดใจจ่ายเร็วริมเส้นไปไม่ถึงหลังสารครับธีรศักดิ์เอี่ยมคำดักได้จ่ายมาให้พานุเอี่ยมเข้ารักจิ้มมา ภูริวัฒน์ศรีเสนาไหลขึ้นหลังไปให้กับภูทิพย์ขออภัยครับให้กับอาทิตย์ พานุแตะไปกิติยพงศ์บังพาบอลเหนียวมาทางกว้าง เปิดมาแต่ลูกกระชอกมาถึงอาทิตย์ให้ไปที่ นาทีวงศรี บล็อกกันอยู่เกี่ยวบอลลงได้ครับ ปีพัฒน์พงศ์ พานุวัฒน์บำเลอไหลคืนมาอาทิตย์มาที่พานุภูริวัฒน์
เอา
ผู้สินให้ทางฝั่งทีม นอมอเตอร์ได้ครับ อาทิตย์ยิงติดบล็อกหลังสันเนียนไทยสงครับ
เราลากไม้สายมาตรงกลางสนามนะครับ
มันอยู่ในนั้นเลยเมื่อกี้มันยัง
ตั้ง
เดิน ยกเท้าสูงๆหน่อยนะครับสายตามแนวไม้
ทีมคุณอะไรทีมไม่เข้าหรอกอะ
ได้ทุ่มภูริวัฒน์ศรีเสนามาให้กับอาทิตย์และยับ
เห็นเมื่อกี้ยังให้ไปต้อมจด
อาทิตย์เปิดเข้ากลางไว้ บอลมาถึงภูทิพย์บอลให้ตามช่องคลาสสิกพอกันเลยครับ ธีรศักดิ์เอี่ยมคำสกัดออกมาได้ครับ ได้ทุ่มครับขำขันเอฟซี กิตนพงศ์ไปให้ภูทิพย์อาบสุวรรณพอเข้ากลางไว้พิพัฒน์พงศ์สุรสิทธิ์เสน พิพัฒน์พงศ์ออกขวาไปให้กับเสกสรรสุดใจไหลมาให้กิติยพงศ์วังหน้า กิติยพงศ์ออกขวาให้ลังสรรเนียนไทยสง ลังสรรเข้ากลางมาลังสรรเบิ้ลแล้วมาแถวสองไม่ผ่านภูริวัฒน์ศรีเสนาครับ
บอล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 
เข้าไปแล้ว
ทีมงานเข้มแข็งมีทุกจุด
ใส่เต็มมัน
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งขำขันพิพัฒน์พงศ์
จะกลับมาหรือจะเรียน
มาทะลุมาผู้ที่เกี่ยวไม่ทันครับเกือบได้ลุ้นเลยครับตรงนี้
ที่ไหนอเมริกา
บอลมันเด้งหนีเท้า
ทำไงใครส่งมันกันเนาะ
ตอนนี้ลง YouTube ไป 4-5 คู่แล้วนะครับดูกันได้แล้วตอนนี้โทรศัพท์ใครเข้า YouTube เข้าอินเทอร์เน็ตได้
ขึ้นแข่งไปยังที่ดูอะขึ้นไปแล้ว
พิมพ์คำว่าฟุตบอลพรานกระต่ายสปอร์ตครับ
ถึงที่โลกแล้วอะ
ผู้ทิพย์ให้แล้วไปพิพัฒน์พงศ์ โอ้ยยังได้อยู่ตวัดมาทะลุช่องสวยครับเสกสรรสุดใจคืนมาโอ้ยลูกนี้ไม่ทันครับกฤษณพงศ์เกือบได้ลุ้นเลยครับ
ใส่แล้ว จริงครับ
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมนอมอเตอร์
สองเซนนี้
พานุเกียรติแก้วรัตน์มงชงคืนหลังมาให้กับภูริวัฒน์ศรีเสนาตักข้ามไป ไม่ผ่านกิติยพงศ์ลงมา พิพัฒน์พงศ์ ชิงจังหวะเล่นได้ก่อนครับ ผู้ทิพย์คืนไปพิพัฒน์พงศ์สุรสิทธิ์สินออกขวาไปให้รังสรรค์เนียนไทยสงฆ์เอากลางมาให้กับรังเสกสรรสุดใจยกมากิติพงศ์เกี่ยวไม่ทันครับมา โดนธีรศักดิ์เยี่ยมคำมงหนีเท้าออกมาได้เตะมุมครับขำขัน FC 0-0อยู่ครับสนามหนึ่งสีน้ำเงินนอมอเตอร์สีเหลืองขำขัน FC สนามสองกำลังจะลงครึ่งหลังครับสีเหลือง วัดโค FC สีแดง PKT ครับ ครึ่งเวลาแรก หลังสันพอคืนมาให้กิติยพงษ์วังนาค โอ้
จับไปไหนหน่อย จับไปไหนหน่อย
0-0อยู่ครับโอ้โหเก่งเล็กสู้สนุกกับเก่งใหญ่ครับ พิพัฒน์พงศ์ พอมาให้กับกิติยพงศ์ลองส่องไกลไหม โดนสกัด ยังได้ เล่นเกมต่อเนื่องครับขำขัน FC มาที่กิติยพงศ์วังนาค กิติยพงศ์คืนมาที่รังสรรค์ เอาโดนชกไปแล้วครับรังสรรค์เรียนไทยสงฆ์ พานุวัฒน์บำเรอจ่ายโอ้โหจ่ายเผื่อทันไหม ไม่ทันแล้วครับนาทีวงศรี ครับแล้วผู้ตัดสินปรีชาเกียรติเจริญกุลปานวีผลเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่า ยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไปที่ 0-0 ครับสีเหลืองขำขัน FC สีน้ำเงินนอมอเตอร์ เดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ยังเข้าอยู่ไหม อยู่คือ